สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถเป็น Mitsubishi Triton นะครับ ปี 2019 นะครับ คันนี้เข้ามาติดตั้งนะครับ เป็นเกจ LUFI X1 เมนูภาษาไทยนะครับ ซึ่งเกจ LUFI X1 เมนูภาษาไทยในออกมาใหม่นะครับ ก็คือจะมีการรับประกันให้ถึง 2 ปีเต็มนะครับ คันนี้ติดตั้งใน Mitsubishi นะครับ เป็นไททันนะครับ ปี 2019 นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกวางเกจวัด LUFI X1 ไว้ตรงมุมขวาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวเกจวัดตรงนี้นะครับ อ่านค่าอะไรของรถได้บ้างนะครับ ก็คือ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็คือตัว เกจนะครับ ก็จะเป็นทรง LUFI X1 แบบนี้นะครับ ก็คือใช้งาน smooth ไม่ delay นะครับ คันนี้เป็นนะครับ Mitsubishi นะครับไททันนะครับ ตัวนี้เป็น 4 ประตูนะครับ ก็คือตัวเกจนะครับ สามารถที่จะติดตั้งกับรถได้นะครับ ก็บอกนะครับในเรื่องของนะครับความเร็วนะครับ วัดรอบเครื่องยนต์นะครับ water temp หม้อน้ำนะครับ เกียร์ temp อุณหภูมิความร้อนน้ำมันเกียร์สามารถบอกได้นะครับใน Mitsubishi นะครับปี 2019 คันนี้นะครับโวลต์นะครับ boost นะครับสังเกตว่าเกจนะครับใช้งาน smooth ไม่ delay แบบนี้นะครับวัดรอบนะครับวิ่งฉิวเลยนะครับ ไปตามตัวรถแบบนี้นะครับ นี่นะครับรถนะครับก็คือวิ่งพร้อมกันนะครับแบบนี้นะครับ ก็คือตัวเกจนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังสามารถนะครับเปลี่ยนหน้าจอได้นะครับ โดยการกดปุ่มนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ ก็จะบอกค่าความร้อนหม้อน้ำเกียร์นะครับ ความเร็ว แล้วก็ระยะทางการเดินทางนะครับ แล้วก็หน้านี้นะครับ ก็จะบอกในเรื่องของค่าต่างๆ ได้ ค่าพวกนี้สามารถเปลี่ยนเลือกค่าที่เราชอบมาวางได้นะครับ แต่คุณลูกค้าให้ทางเรานะครับเซตค่าให้เป็นค่าสำคัญนะครับ คือความเร็วนะครับ วัดรอบนะครับหม้อน้ำแบตเตอรี่และเกียร์แบบนี้นะครับ ตัวเกจก็จะมี 3 หน้าแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ สินค้านะครับตัว LUFI X1 ตัวนี้นะครับ จะเป็นเมนูภาษาไทยนะครับ ออกมาใหม่นะครับตัวนี้นะครับ เดิม LUFI X1 จะเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับ ตัวนี้เมนูภาษาอังกฤษที่ร้านเราก็มีนะครับ จะประกัน 1 ปีนะครับ แต่เมนูภาษาไทยตัวนี้จะประกันให้ 2 ปีนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือเข้าไปตั้งค่าต่างๆนะครับ ของตัวเกจได้ง่ายขึ้นนะครับก็คือจะเป็นภาษาไทยแบบนี้ ตั้งค่าความเร็วเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ ทางนี้ก็สามารถแก้ไขเพิ่มเติม ลดตัวเลขได้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับตัวนี้นะครับ สินค้ารับประกัน 2 ปีเต็มนะครับ สนใจนะครับ แวะมาที่หน้าร้าน OBD SHOP ได้นะครับ หรือสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่หมายเลข 0899695708 นะครับ ร้าน OBD SHOP ตั้งอยู่ใต้สะพานทางด่วนตลาดงามวงวานนนทบุรีนะครับ คีย์ใน Google Map นะครับว่า OBD SHOP ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับใครท่านใดสนใจนะครับแวะมาได้นะครับ วันนี้ผมป๊อป OBD SHOP ขอจบรีวิวนะครับ ตัว LUFI X1 เมนูภาษาไทยตัวนี้กับรถ Mitsubishi Triton ปี 2019 ไว้เพียงเท่านี้ ท่านใดสนใจแวะมาได้นะครับ สวัสดีครับ